สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้บายนิตยา คลิปนี้นะคะ ใครมีต้นนี้อยู่ที่บ้านบ้างนะคะ เขาเรียกว่าต้นหยกนำโชคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่อยู่ในตระกูลกระบองเพชร นะคะ ก็จะเลี้ยงกันแบบ มีความทนแล้ง ทนทาน ทนต่อสภาพอากาศนะคะ ช่วงที่ฝนตกชุกๆนะคะ ใครมีปัญหาแบบนี้นะคะ ก็คือโคน เน่านะคะ โคนมีปัญหาแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะต้องนำมาทำการตัดนะคะ อันนี้โคนเริ่มเน่านะคะ ถ้าทิ้งไว้ ก็จะ เป็นทั้งหมดทั้งต้นเลยนะคะ บางท่านไม่ทราบก็จะโยนทิ้งเลยนะคะ ไม่เอาแล้วตัวนี้ก็คือเกิดปัญหาโคนเน่ารากเน่านะคะ แต่วันนี้นะคะอย่าไปโยนทิ้งนะคะเพื่อนๆ ถ้า มีปัญหาแบบนี้เราก็จะนำมาตัดนะคะ ตัดแล้วก็ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็ค่อยนำไปปลูกใหม่นะคะ เสียดายนะคะ อย่าไปทิ้งนะคะ ตัดจากแผลนะคะ ก็ขึ้นมาประมาณสักนิ้วนะคะ เพื่อที่จะแน่ใจว่าส่วนที่เน่าไม่ขึ้นมาถึงนะคะ ก็ตัดลักษณะนี้ นะคะ เขาจะมียางสีขาวๆนะคะ หยดลงมาตัวนี้ก็จะเป็นยูโฟเบียนะคะ ก็จะตัดแบบนี้ เสร็จแล้วตัวนี้หยกนำโชค อันนี้ก็คือถ้าปล่อยเอาไว้นะคะ ก็ทั้งต้นแน่นอนเน่าหมด เราก็จะนำมาตัดเสร็จแล้วก็จะฆ่าเชื้อนะคะ ตัดเหนือแผลนะคะ ให้มั่นใจว่า ไม่เน่าถึงนะคะ ตัดวางไว้ เดี๋ยวเราจะนำปูนแดงมาทานะคะ ตัวนี้เราก็จะทำไปเป็นไม้เล็กๆได้นะคะ ไม้เล็กๆตกแต่งตั้งโต๊ะ นะคะ ถ้าไปซื้อเขาก็จะมีราคาที่สูงอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ไม่ต่ำกว่ากระถางละ 80 บาทนะคะ เพราะว่าเป็นได้ทั้งไม้มงคลนะคะ อยู่ในตระกูลแคคตัสนะคะ ตัดเสร็จก็นำมาล้างยางออกก่อนนะคะ แล้วก็นำมาล้างยางสีขาวๆ ออกนะคะ ล้างเสร็จ ก็นำปูนแดง มาทาที่แผล พอเราทาเสร็จนะคะ เพื่อนๆก็หา ตะกร้าตะแกรงนะคะ นำใส่ไว้ไปผึ่งลมให้แห้งอย่างน้อย ถ้าเป็นพี่นิดเองพี่นิดจะทิ้งเอาไว้10วันเลยนะคะตัวนี้ให้แผลแห้งสนิท แล้วก็ค่อยนำไปปลูกนะคะตระกูลหยกนำโชคก็จะคล้ายๆกับ ปลูก พญานาคราชนะคะยางเขาจะมีลักษณะสีขาวๆยางขาวเหมือนกันคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็คือทาปูนแดงนะคะส่วนใครที่มีตัวกันเชื้อรานะคะ อันนี้เป็นกันเชื้อรา ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะทาที่แผล นะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งแผลแห้งสนิท ก็ค่อยนำไปปลูกนะคะช่วงที่ปลูกก็อย่าไป รดน้ำชุ่มนะคะรดน้ำ สัปดาห์ละครั้ง ถึง2ครั้งก็พอนะคะ ช่วงที่เราปลูก ก็จะ เป็นไม้เล็กที่ตกแต่ง นำไปตกแต่งใส่กระถางไซส์ขนาดนี้นะคะอันนี้ทางร้านเขาจะขายอยู่ที่80 บาทเลยนะคะ ก็จะ นำมาปลูกใหม่ อย่าไปทิ้งนะคะเสียดายทำแบบนี้นะคะถ้าเป็นกระถางใหญ่ขึ้นมานะคะก็มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันหลายพันเลยนะคะเพราะว่าเป็นหยกนำโชคมีความเชื่อก็จะนำโชคลาภมาให้กับผู้ปลูกนะคะเสริมความเป็นมงคลตัวนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะตัวนี้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่นิดก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่นิตยาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมด้วย ลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ